วันที่23พฤศจิกาย,ยน25ง7นวันนี้เป็นวันที่2องเขาพเจ้าในะสุชาติหลิมจานนขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระประ,ะ,ะลิตพระและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจนจ่อในอัคคะาพยาชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทืนสัมมันตาจักเก่าวาเวสุอัตตะลาคัตฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิลาฉันสะสุนันตุสังฆะโมฆะทางสักเคกาเมจะรูปเปก ขิริสิขะละตะเนจันติลิกะเขวิมาเนทีทเปลัตเถจะคาเมตะลุวะนัคหะเนเคหวัตตะทุหิเขตะเตภุมเมจายันตุเทวาชะละทะละวิสะเมยักขะคันทับพะนาคา สันทิทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนังสาทะวเมสุนันตุธรรมมาสาวะนาคาโลอะยัมพันพันตาธรรม,มันนสสาวะนาคาโลอะยัมผะทันตาธรรมมาสาวะนาคาโลอะยัม พระทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธรรมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามินัตถิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวะลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุ สัพพทานติเมสารนางอันยังสังโฆเมสารนางวะลังเอเตนะสัจจะวะเชนะโสติเมโหตุสัพสพทาเอวันเมสุตังเอกังสัมมายังภัขวาสันกัเกสุวิภะรันติกับปิละวัตุสมิละสมิงมหาเววณีมหาเหาตภิขุสังเคนะสัน ปันจะเมเตหิพิขุสะเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทะสะหิจะโลกทาหูติเทวตาเยภุมวิเยนะสันนิปติตาหูติพระคะวันตังทัตสายะพิขุสังคัขจะอะทะทุโขจะตุนัง สุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตะทะโหอัยักโขภักขวาสังเกตุวิละเหติกะปิละวะทุละมิงมหาเวนะมะหะตาภิกขุสังเคนะสัตยิงปันจะัมะเตหิภิกขุสะเฮสัพัย เฮวะอะระหันเตหิทะสหิจะโลกะทาตูหิเทะวะตายเยภุยเยนะสันนิปตาโหติพระขวันตังทัศนายะพิขุสังขจักยันยูนะมะยัมปิเยนะพระวาเตนุปะสังจะมียามะอุปะสังกะมิตวาพระขวัตโตสันติเกปันใจ กะตาถาพาสียามาติอะทะโขตาเทวตาเสยถาปินามะะระวาปุลิโสสัมมิติตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิตเชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตลาหิตา พระขาวโตวปุริโตปาตุละหังสุอัทโขตาเทวตาพระคาววันตังอภิวาเทตาวาเอกะมันตังอักขังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกะทอเอกะทวาตาพระขาวโตสันติเกอิมังคาถังอัาสิมหาสัมโยปะวานสมิงเทวกายสะมาขะตา อาคะตันหิอิมังธรรมมะสะมยังทักกิตีคาจิตาเยวะอัปปาราชิตะสังคติอะทะโขอ,อัปปาราเทวตาพระขวะโตสังติเกอิมังคาถังอภา,าสิตะตะติระพิกขโวสะมาทะหังสุจิต,ตังอตะตโนชุปชุอุกะมะกังสุสารทีวะ น,นิตานิคะเฮเตวาออินทิลิยานิลักขันติปะทิตาติอคโถอปะราเทวตาภควัตโตสันติเกอีมังคะทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปะลีขังอินทะคีลังโอหันจะมะนีชาเตจะลักติสุทถา,ถา วิมะาลาจาักขุมตาสันทุตาสุสูนาคาติอททโขอปะลาเทวตาภะขวัตโตสันติเกอิมัง่าถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรารนังะตาเสอิเตฆะมิสันติอภปยยะภูมิงปาหายะมานุสังเถ,ถหัง,หง เทวกายังปะลิปุเลสันตีติอัตโขภควาภิกขุสามันเตสิเยพุยเยนะภิกขเวทะส,สุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปาติตาโหติตะทาขตังสันสะนายะภิกุสังขะจะเยปิเตภิกข,ขเวอะเฮสุงอะตีตะ มัททานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตเตสัมปิภะวันตานังเอตปัปะละมะเยวะเทวตาสันนิปาติตาอะเฮสุงเสยถาปิไมหังเอตตะละิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอะนาคตามัททานังอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธัง เตสัมปิภควัตตานาังเอตะปะละมะเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวันพระวิสันสิเตเสยถาปิไมหังเอตตละหิอาจิขิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิกิตตายิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิเท สิสามิภิกะเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุก,กังมะนะสิกะโลทะพาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขูภิกขุพระข,ข,ขวัตโตปัดจัดโสสงพระขวัตพระควาเอตะทะโวจะ ิโลกะมะมุกัดสามิยะถาภุมมาทะสันทัตสิตาเยสิตาสิริขภะลังปะหิตตาสามาหิตาปุถูสีหาวะัสินีนาโลมะหังสามิจาพิสัมพุกโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสันนะมะ นาวิลาพินโยปันจะสตเตตันยันตวาวเนกาปิละวัตตะทะเวตะเตอามะตติยัตสัทธาสาวเกสารณีและเตเทวกายาอะพิกันตาเตวิชาณทะพิกขโวเตจะอันจะอาตับปะมะกะลุงสุตกะวะ พุทธธาสานาะสะนังเตสามปาตะระหุยานังอะนะมะนุสศาหนาทับสะนังอัปเปเกสสัตตะมักพิคุอะสังทตัตตาสัตตะลิงละเะเอเกสะหัสนังอมุนุสานาไมสะทุงอัปเปเกนัน มัทถคุงติสาสภาพุทธาอะหุงตันจะสพเพอาภิยายะวะวัคคิตวานะจะขุมาตะโตอามัตติสัทธาสาวเกสาลเนตะเตเทวะกายอาอภิกันตาเตวิชานะทะพิขาโวเยโวหังจิตตะยิสามิชิลาหิอนุ ปุพระโสสันตะสะหัสสาวยักขาภุมมาปะกาปิละวะัตถวาอิทิมันโตชุติโตวันนะวันโตยะสัตสีโนโทมานาอภิกามุงพิขุนังสามิตังวะนางยสะสหัสสาเหมะวะตายักขานานันตะ วัดนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นาวันโตยะสสิโนโมทธมานาอาภิกามุงพิกุนางสา,ามีติงวนนางสาตาคีลาติสะหสายักษานานัน,นตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นาวันโตยนสสินโนมทธมานาอาภิกามุงพิกุนางสา,ามีติงวัง อิเจเตโสขะสะสะหัสายัคขานานตาวะนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนวันโตยะสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกุนังสามีติงวะรังวะนางเวสามิตาปัญจะสตายัคขานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมโตวันณวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุ ภิกุนังสามีติงวะนังกุมพิโลภาชะขะหิโกเวปุรัสสะริเวสนังพิโยนังสัตตะสะหัสสังยักขานังปะยิสุลุปาสติกุมพิโลราชาราชะขะหิโกโสปาขะสะมีติงวะนังปุนลิมันจัก สังราชาทะทะรัฐโถปัสสาสติครับท้าพานังอธิปติมหาราชายะรศิโสปุตตาติสัพพาภะหาโวอ,อินทะนามามหัพาพราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสาสิโน โมทะมานาอาภิการมุงภิขุนางสามีติงวะนางทักกิณจะถิสาราชาววิลุหูหกสัปปะสาสติกุมพันธานางอาธิปติมหาราชายะสัตส,สิโสปุตตาปิสัพพะพระหะโวอิทะนามามะหะระลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยันสสินโน โมทะมาณาอาภิกามุงภิกขุนังสาม,มีติงวานางปันฉิมมัจจะทิศาราชาวิกลูป,ปักโข菩ส萨ส,สตินาคานังอาทปปิติมหาราชาย,ยะสสิโสปุตตาปิสัพพะหะ,ะโวอิทะมานามะฮัปภะลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยันนะ วันโตยักษะสินโนทูโมทะมานาอาภิกามุภิกูนางสาม,มีติงวะนางอุตรัจะทักษิณราชากุเวโลตับปะสาสติยักษานางอาทิปติมหาราชายัสสัตส,สิโสปุตตาปิสสะพระหะโวอินทะนามาพภัพระลา อิทิมโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยัสสินโนโมธนามานาอาภิการมุงพิกุนางสามีติงวะนางปุริมะทิสังทะตะรัตโถทักขิเนนะวิลุหะโกปะชิเมนะวิลุปะโคโุเวโลุตะลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจะตตุโลทิสา ทัพทัตละมานาอัดถังสุวะนนกาปิตะวะตะทะเวเตสิงมายาวิโนทาสาอาคูวันยะจะนิกาสถามายากุนเวทุเวเวเวทุวิทูจะวิทุททโตสหจันทะโนกามะเสโทจะกินุ พทุนินะทุจะปะนาะโถโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมะตะลิจินตะเสโนจะคันทับโพมะโหราชายะชะโนสะโผอาคูปันจะสิโขจะเวติมพุลสุริยะวัชลาเอเตจันเยจะราชาโะ คันทัพภาสาอะลาชาดาชุพิโมทะมานาอะพิกามุงพิขุนังสามีตังว่นังอะทะคูสานาสภา,านาคาเวสานาลาสาหาสัตตจัตกะกมภะกร,รมภะละสาหาตะลาจะนาคูนาโยอะ ยามสิเสวันโนมหาหนาโคสโสปะขะสันมีตังมนังเยนาคะราเชสะหาสาหะรันติทิพพาธิชาปักขิวิสุทะจกักกุหาเวสหาเยวนมัชะแปตตาจิตตลาสุปันาอิติเสนามังอะภยันตานาคานาคาราชานะมาสิ สุปันนโตเขมะกาสิพุทโธสันหายิวาเจหิอุป,ปะหะวะอะหะยันตานาคาสุปนาสารนังมะกังสุพุทธังสิตาวะชิระหัตเถนะสมุทังอะสุลาสิตาพาตาโลวาสะวัเตเสต อิทิมัโตยะสะสโนโกาละกันชามหาพีตมาอสุลาทานเวคะสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาลาโทนะมุจิสะหะตันสะตันจะปะลิปุตะนังสเพเวโลจะ นามกาสันในหิตวาวาพระลิงเสนังลาหุพันธะมุพาคะมุงสะมะโยธานิพันพัฒนเตพระขุนัางสามิตังวัดน่ง นักขันตานิปุริคิตว่าอาคุอมันทะพระราหกกาวะสูนังวาสะโบเสทะโขสักโกปา,กาคาปุริทะโทเสทะเสเต,เตทะสะทากายาสัพเพ นาลนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสิโนโมทะมานาะอะพิกรมมุงพิกุดนางสามีตังวลังอะทาคุสาหะพูเทวาชะละมัคคิสิขาลิวะอะลิกะตะกาจะโลชาจะอุปมา ปุมพะนิภพาสินวาลุนาสะอะธรรม,มาจะอัจุตตาอะเนชากาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสินททเซเต,เตทะัศธากายาสเพอน,นันตะวนนิโนอิต มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัติโนโมทามานาอะพิกามุงพิกุนังสะมิตังวะนังสมาณามหสัมนาณะมานุสาัมมานุสุตตมาคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมะโนปะทูสิกาอะทาคูมะ ทูฮะโลโยเทวเยจะโลหิตะวาสิโนปาละคามหาปาละคาอาคูเทวยะสัสสิโนทะเสเตทะสัทธากายาสัพเพมาณนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนณนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิการมุงพิคุณนงังสาม,มทีทิงวันนาง สุกากลาุมหาอาลุนาอาคูเวขานาสาสาหะอาทาตะคันยาหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจะคนาสะธามันตา,าหาลาคชามิสักกาจะยะสะสีโนทนะยังอาคาปะชุนโ,นโยทิสาอาภิวัน วัตติทะเสตีทะสัา,สากา g าสัพเพอานันตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตว,วันนาวันโตอยายาสีโนโมธมานามอภิการมุงภิกุนางสามีติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากันทกากายา,าสีโนสัพพิตก,กาลามเสทะทา โชติมานาจะเอสวาวะนิมาละติโนอาคุอาทาคูปาละนิมิตาทะเสเต,เตสะทะสัทกายาสัพเพนาวันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสะสสิโนโมทามานาอาภิกามุพิคุณนางสามีติงวะนางสัทเถเตเทวนิกายา สัพเพอนันตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเนสารทิสาสหาปะวุตตะชาตมัคขีลงโอะตินะมะนะสะวทักเขมูขะตะลังนาคังจันทะวะอาสิตาติตังสุภะละมาปะละมะโต อุตโตอิทิมโตสหะสนะหสะนาหาสะนางกุมาโลติโตจสจะโสปาคาสามีติงวะนังสะหสะสภะมะโลกานังมะหาพระละมะหาพิติทุตตะติอุปปันโนชุติมโตพิกสะมากายโยสัตยาสยัตัสเสโส ทศเสทิสลาอาคูปัจเจกะวะสะวันติโนเตสันจะมันชะโตอาคาหาลิโตประลิวาลิโตเตะสัพเพพระพินกันเตสิเทเทเวสะพะมะเกมาละเสนาอภิกามิปสัสสะกะอันหัสะมันทียังอัถฐ คันหะทะปะทะลาเคนะพันทะมันถูโวสะมนตาปาลิวาเลนะมาโวามุยะจิตะโกจินางอิติตัทะถาถามะอาเสนโกันนะเสนางอาเปยะสิปานินาตะละมะหาอา,าจะสลังกตาวรน,นะเกละวัง ยะถาปาลุสโกเมโคทะนะยันโตสะวิชุกโกตะสาโสปันจะทาวันติสังพุทโทอะสะยังวะเสตันจะสับพังอภิยายะวะวะัขิตวานะจักกุมาตะโตอามัตติตะยิ ตถาสาวกเกศส,สาเสนและเตมาละเีนาอะพิกันตาเตวิชาัฐาพิขอโวเตอะจะมะปะกะลุงสุตวาพุทธะสาสานังวีตะลาเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอิยิชะขุยง สัเีวะชิตะขะมานาพระยาติตาสะสะสินุโมทันตาสะหะภูไตหิสะวะเกเต,เตชะนีนุสาติ